สอง
เฮ้ย
ถังตัวเอ วันนี้ซ้าย
ต้องมีปืนไหม
เนี่ยแม่งเล่นที่เดิมทุกแต่
มีหัวดอก
สวย นี่ไงเอเป็น
ใจเอ๋ ได้แล้วเอ้ยตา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 ย
โอ้ยจับตา
ไหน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  ใครเที่ยวกู
มา
มาวัดไหนวะ
เมนตัวหนึงมันยืนเอ๋ออยู่
มันจะเอ็ดเหรอ
สมองมั้ง
เฮ้ยสกินนี่ไง
ไหนวะ
เนี่ยข้างบนดอกโอเมน
โอ้ยตัวนี้เหนียวนี่อีกแล้ว
เนี่ย TOT แม่ง เปลี่ยน
อุ้ยปืน เรียบร้อยลบตัวท้ายเอ้ยเมน อะไร นี่ไง
อุ้ยไอ้นีออนตัวนี้ไม่เล่นเหมือนเดิม ขวามือได้ ไป ได้ปะโอ้ สว่า
มันก็ล็อกเลย ต้องล็อกไว้ ต้องล็อกไว้เลย
กูโดนแฟดสองรอบเลย
ประตูตรงประตู อุ้ย ทุบได้นี่หว่า วางอยู่หอ
สองตัวอเล็กซานด้าอเล็กซานด้า
แบทบอลอยู่
อเล็กซานด้าอเล็กซานด้า
นี่ไงละเอียด
อเล็กซานด้า
ตรงนี้มีไม่ได้
วางเลยบอมยังรอยังไม่แตก
สั่งมา โอ้โหไม่ได้วางโอเค
อย่าเพิ่ง
นั่นเดินมาสั่งแล้วใส่กู
หน้าวอหน้าวอ
ฝันดีหน้าวอ เป็นจุดฝันดีหน้าวอ ปิงครับ
มีคนดูมิดนะ
เดี๋ยวมิดมาไม่เอานี่ไงมิดมาโอ้โหกราฟิก
สองตัว
กูหันหลังปั๊บไม่มาพอดีเลย
กล้าดูไว้กล้า
กูเหรอ
นี่อะไรบ้านนี่
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
เอาเฮ้ยมันหลบซอก
ชักไปอยู่ชักไปชัก กูปืนเดี๋ยวกูได้วางนี่กูได้วาง เดี๋ยวเพื่อนกูคัดให้กูจำได้
มีเลส10ตัวนะครับบอลเหรอ
เฮ้ย
โอ้ โห
โอ้ เดทเดท
โอ้โหหน้าบีดัน โอ้โห โอ้
เอฟมันโดนยิงทะลุ ผู้เล่น
แม่นเกินไป
เนี่ยไหนใกล้อีก
ฮาร์ด ฮาร์ดสกินสวยนะฮะเฮ้ย
วอดาวแฮก
ไปสองตัวไปสองตัว
ไม่โดน
บ้านแฮก เฮ้ย
เอ๋แล้วอ่ะเอ๋แล้วอ่ะ เอ๋แน่นอน ผมไม่วอบัง เขตตัวไหนเขตตัวไหนเขตตัวไหน
โอ้ my god มันแซ่บ
มันไม่โหดมันไม่โหด โอ้ my god มันแบบ